สวัสดีค่ะ รัตนพรหมญาณนะคะ ไพ่พรหมญาณศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยามนะคะ วันนี้จะมาเปิดดวงคนเกิดราศีมีนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นะคะ คนเกิดราศีมีน คือคนที่เกิดวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ เราจะมาดูการงานการเงินความรักในเดือนกรกฎาคมนี้กันนะคะ เรามาดูการงานก่อนเลยนะคะ การงานนะคะ คุณอยากจะเริ่มต้นทำงานทำอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นทำมาหากินแล้วนะคะ <laughs> เริ่มต้นทำมาหากิน <laughs> อยากทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะ คุณกำลังชั่งใจอะ แต่ไอ้ที่ชั่งใจว่าจะทำอะไรดีเนี่ย คุณตัดสินใจไปแล้วด้วยนะ เลือกแล้วนะ เอ่อ อยากให้ ตัดสินใจสิ่งที่เลือกอะ ให้ระวังนิดนึงนะคะ อาจจะถูกหลอกถูกโกงได้นะคะ ถ้าจะลงทุนทำธุรกิจหรือทำอะไรเนี่ย เน้นให้ทำคนเดียวจะดีกว่านะคะ ไม่งั้นจะ ถ้า ถ้าทำกับเพื่อนเนี่ยอาจจะทะเลาะกันได้หรือมีการหักหลังกันได้นะคะ สำหรับคนที่กำลังจะเปลี่ยนงานนะคะ กำลังชั่งใจอยู่สำหรับงานสองงานนะคะ ก็จริงๆอย่างที่บอกว่าคุณเลือกแล้วแหละ คุณเลือกแล้วว่าคุณมีอยู่ในใจแล้วอะ อาจจะเริ่มไปแล้วด้วยก็ได้นะคะ หรือบางคนที่ยัง ยังไม่ได้เริ่มนะคะ แต่จริงๆคุณก็มีอยู่ในใจแล้วคุณจะเลือกอะไรนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณเลือกงานที่ใช้ความละเอียด งานตัวเลข งานบัญชี งานอะไรที่แบบ เอ่อ จุกจิก งานละเอียดละเอียดอะค่ะ อันนั้นน่ะคุณจะทำได้ดีนะคะ นี่คือ การงานนะคะของคนราศีมีนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเงิน โอ้โห การเงินราศีมีนดีเวอร์ ดีมาก คือแบบเงินมาไม่ขาดสาย เงินคล่องมือ คือใช้จ่ายอย่างสบายใจอะ รวยเลยค่ะ รวย นี่ก็รวยอะค่ะ พระแม่โพธิ์ศพกินดีอยู่ดีเงินทองสมบูรณ์พูนสุข คือแบบดีมากอะ รวยที่ เรียกอะไรอะ คุณน่าจะรวยอยู่แล้วอะ มีเงิน มีมรดก มี มีแบบฐานะดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไพ่สุดท้ายก็การกินอยู่ดีสมบูรณ์พูนสุข หิวเงินคุณดีมากในเดือนกรกฎาคมนะคะ ไม่มีอะไรที่แบบโห ให้เครียดเรื่องเงินเลยดีกว่า นี่นะคะ แต่อยากจะบอกไว้นิดนึงนะคะ สำหรับคนที่ เอ่อ มีใครมายืมเงินหรือขอเงินอะ ด้วยการ ด้วยความที่คุณเป็นคนใจดี ใจอ่อน ชอบช่วยเหลือคนอื่นก็อย่าช่วยเหลือจนเกินตัวนะคะ ช่วยให้พอดีพอดีนะคะ อย่าให้เขาจนหมดนะคะ อันนี้ที่เตือนไว้สำหรับการเงินนะคะ การเงินคุณดีเวอร์ ปังมากค่ะในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะมีการลงทุนอะไรด้วยนะคะ ลงทุนก้อนก้อนใหญ่ด้วย อาจจะซื้อที่ซื้อทางซื้อบ้านด้วยซ้ำนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่เนี่ย ใครเล็งซื้อบ้านนี่ซื้อได้เลยนะคะ แต่ก็ให้ระวังนิดนึงอาจจะถูกหลอกถูกโกงได้นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูความรักกันดีกว่านะคะ ความรักนะคะ เอ่อ เดือนกรกฎาคมนี้คนโสดเนี่ยเน้นเน้นเรื่องการงานนะคะ อยากจะเป็นเสาหลัก อยากจะมีเงินให้สร้างเนื้อสร้างตัวก่อนนะคะ ความรักยังไม่ค่อยสนใจนะคะ จะให้ความรักกับครอบครัวซะมากกว่า รักแม่ รักพ่อ รักครอบครัวนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ยังไม่ยังไม่สนใจความรักสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คุณได้คู่ดีมากเลยนะคะ เป็นเพื่อนกันเป็นคู่คิดช่วยกันทำมาหากินเลยนะคะ คู่ดีมากการครอบครัวรักกันมากเลยอะค่ะ แล้วใครที่ ตั้งใจใครที่อยากจะมีน้องนี่เดือนกรกฎาคมนี้จัดไปนะคะ น้องน่าจะมานะคะ มีโชคจะมีเขาเรียกอะไรมีโอกาสมีน้องได้นะคะ จัดเลยค่ะจัดเลย ความรักดีนะคะสำหรับคนมีคู่สำหรับคนโสดก็แต่งงานไปก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับราศีมีนประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ถ้าไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่หมอเป็นกำลังใจให้ทำวิดีโอต่อไปนะคะ